สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iammon นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำ reaction เพลงใหม่ของ Blackpink นะคะ ชื่อเพลงว่า Ice Cream นะคะแล้ววันนี้เรามีเพื่อนมาด้วยชื่อว่าพิมพ์นะคะ
พิมพ์ค่ะ
ก็ไม่เสียเวลา ตอนนี้
ปล่อยมาสามชั่วโมงแล้ว
สามชั่วโมงแล้วนะ สิบเอ็ด ล้านวิว
ปังน่าจะปัง
ปังปังแน่นอน จะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่านะคะ
ปังยัง
อุ้ย
เฮ้ยสดใสอ่ะ
ผมสีชมพู อุ้ยโรเซ่อะตั้งแต่แบบ
อืม
อุ้ยอุ้ยเซล โรเซ่ตั้งแต่ปล่อยเนี่ย โป๊สอะโอ้โห
เจนนี่ยังสวย
ทุกคนเมื่อกี้กล้องหล่นนิดหนึ่ง เอาใหม่ดูใหม่ดีกว่า
มีอุบิเหตุนิดนึง ดูใหม่ค่ะ
ดูใหม่ดูใหม่ ไป เริ่มค่ะ ชอบพี่ซูตั้งแต่คำที่แล้วอะคำอยู่แล้วแต่สวยมากเฮ้ยแต่ชุดเขาขาย
สดใสว่ะดูดิ
ขายไอติมจริงเหรอ
โอ้โห แต่สวยนะแบบเสียงคือ
สวยสวย เสียงแบบ ฟังสบายอ้า
โอ้โห
ยพี่เล็ก โห
เจนนี่เจนนี่คือแบบ
โห โหสำเนียงดิ
อืม สวยว่ะ
โอ้ยชุดอะไรอะ โคตรเก๋ เสียงโรเซ่แบบ โอ้ยเจนนี่น่ารักอ่ะ ดูดิ
โห
เซล พูม่าเหรอ
ดีมาก
น่ารักว่ะ
โทนสีคือแบบ
เออ
ชมพูเลย
อือหือ แม่แซ่บทุกชุดเลยว่ะ
อืม
โอ้ยเคยแอบไปดูรูปในทวิตแล้ว แต่ยังไม่ดู เอ็ม วี อ้าวพี่ซู
น่ารักอะดู
เออ แต่พี่สวยทุกสวยขึ้นทุกคำเลยอะ
อืม
โอ้โห
เจนนี่ก็คือแบบดีทุกวัน
โอ้ยชุดขาวเฮ้ยผมเขียว วิกปะเนี่ย
เฮ้ย โหหลายชุดมากอะแม่
เออ
โอ้ยเจนนี่ทำไม ดีทุกลุคเลยอะ
โอ้ เราเต้นก็ไม่ค่อยยากนะ โอ้ย อุ้ยหลายชุดจริง นี่กี่ชุดแล้วเนี่ย
เออ เป็นเพลงแนวใหม่เลย
เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยวะเนี่ย โอ้โห
คุมอยู่
ไอติมแมวไอติมแมวไอติมแมวของเขา
คุมอยู่ทุกลุกเลย
เฮ้ย ไรลูกาปะเนี่ย อุ้ยหลายชุดจริง
อืม
อุ้ยอืม
อันนี้เห็นที่เป็นไฟ
อืม โคตรเซ็กซี่อ่ะโอ้โหจีซูโอ้ยไม่ใช่โรเซ่อ่ะคือแบบ อยากจะเอาเสื้อไปคลุมน้อง ย่าลูก
เป็นการ feat ที่แบบ ร้องเยอะเหมือนกันนะปกติจะต้องมาอยู่
เออร้องเยอะร้องเยอะ
สวยอะ
แต่แบบเหมือนถ่ายอยู่ที่เดียวกันเลยอะเหมือนไม่รู้ว่าถ่ายคนละที่อ่ะ
เออ
อุ้ย
จริง อุ้ย
เดี๋ยวเปิดนะคะสำหรับเพลง Ice Cream ของ
แบล็คพิง
Blackpink นะคะ เป็นไงบ้างคะคุณพิมพ์
ก็ แปลกใหม่ไหมเนาะอืม
ก็แปลกนะ Blackpink ไม่เคยทำแบบเอ้ยก็เคยทำนะตรงตอนช่วง As If You Like อ่ะเออแต่ก็ห่างหายเออก็ห่างหายไปนาน
แรกๆ อะ อันนี้ก็มากลับมาสดใสหลังจากที่
ยังไงเรียกว่าเพลงมันจะมีแบบท่อนปังๆตลอดอะอันนี้ก็คือแบบ
ยังไงวะ อืม
ฟัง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 สดใสเออน่ารัก
อันนี้สดใสน่ารัก
ทุกคนสวยจริงๆ
สวย
<laughs> แล้วชุดแบบ
เจนนี่น่ารักมากคุมอยู่ทุกทุกชุดจริง
อุ้ย แต่แต่ชุดเยอะจริง costume คือแบบเยอะมาก
ๆเป็นการ feat ก็ ให้เนื้อร้องเยอะอะปกติจะ
ใช่ใช่
ให้เกียรติคนมา feat อะ
อืม ก็สำหรับใครที่ชอบเพลงไอศครีมของ Blackpink นะคะอย่าลืมไปฟังกันนะคะ เพลงไอศครีมของ Blackpink นะคะ
ใช่
แล้วก็ใครที่ชอบช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็
กด subscribe ด้วยนะคะ
subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย